สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เราเจอได้บ่อยก็คือว่าคนไข้ที่มีหนังตาตกนะครับ ซึ่งจะเอาภาพมาให้ดูจะเห็นภาพชัดเลยว่าถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเลือกวิธีการรักษาแบบไหนดีนะครับ สังเกตว่าในรูปด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตรงส่วนนี้คือหนังตา ที่มีไขมันเยอะนะครับ จะมีไขมัน เยอะเลยทำให้มันตกลงมาง่ายนะครับ ส่วนด้านในหัวตาตรงนี้ไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่นะครับ ในกรณีของคนที่มีหางตาโดยเฉพาะมีไขมันตก ในการเลือกทำผ่าตัดเนี่ยเราจะดูเป็นสามอย่างหลักๆ ก็คือหนึ่งนะครับ ดูตรงบริเวณตรงด้านบนว่าเราต้องยกขึ้นไหม อันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นการทำผ่าตัดยกคิ้วนะครับ หรือที่สองก็คือว่าตรงบริเวณใต้ตาหรือว่าซับบราวก็คือว่าลงแผลตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาหนังตรงส่วนนี้นะครับออก เราจะเอาตรงนี้ออก นะครับ เพื่อเอาออกปุ๊บแล้วก็เราก็ดึงขึ้น ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของหางตาตกได้นะครับ ส่วนอันที่สามก็คือในกรณีที่เราต้องการเข้าไปทำชั้นตาด้วย ก็คือเข้าไปลงแผลตรงนี้ด้วย แล้วก็เข้าไปตัดหนังตาในส่วนนี้ออกไปด้วยนะครับ ส่วนนี้ถูกตัดออกนะ ซึ่งจะใช้ในกับในกรณีคนที่ยังไม่ค่อยมีชั้นตา หรือว่าต้องการจะทำชั้นตาเพิ่มนะครับ ในเคสนี้เนี่ยได้ทำการยกคิ้วขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าคิ้วเนี่ยเราจะดูจากขอบกระดูกตรงนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้ก็ยังไม่ถึงกับต่ำมากนะครับ แต่ว่าอาจจะยกขึ้นไปนิดหนึ่งเพื่อให้ตรงส่วนของคิ้วเนี่ยมันดู เอ่อ เดี๋ยวเพราะตรงคิ้วเนี่ยมันอยู่สูงกว่าขอบกระดูกนะครับ ซึ่งการทำมีตั้งแต่การทำโดยการใช้เป็นกล้องส่องเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นนะครับ หรือว่าการลงแผลตรงๆตรงนี้เลยแล้วก็ยกขึ้นนะครับ หรือว่าการใช้ไหมลอยยกขึ้น อันนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างนะครับ แต่ว่าในกรณีเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการตัดหนังตาก่อนนะฮะ ในการตัดหนังตาเนี่ยนะครับ เคสนี้จะเป็นการตัดหนังตาทำตาสองชั้นแล้วก็ยกขึ้น ยกคิ้วขึ้นนะครับ ในการตัดเนี่ยเรามาดูภาพวาดไดอะแกรมกันนะครับ อันนี้คือภาพในการทำจริงๆแล้วว่าในการตัดเราจะตัดแบบไหนนะฮะ ลงแผลล่าง อันนี้คือลงข้างล่าง อันนี้คือลงข้างล่างนะครับ รูปหนึ่งกับรูปสองนะครับ ลงข้างล่างเราลงเหมือนกันเลยก็คือว่าเราลงในเส้นล่างก่อนว่าเราจะกรีดเก็บเอาชั้นตาเนี่ยสูงประมาณไหน ส่วนอันที่ต่างกันก็คือว่าตรงส่วนนี้ฮะ ตรงส่วนนี้คือส่วนที่ยืดออกไป แต่ส่วนนี้คือส่วนที่หดเข้ามา ตรงส่วนหางก็เช่นเดียวกัน ตรงส่วนหางเนี่ยกางออกไปเป็นมุมป้าน กับตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เก็บเข้ามานะครับ ถามว่าสองอันนี้ต่างกันยังไง จะสังเกตว่าถ้าเราต้องการเก็บหนังเยอะ นะครับ เราจะมุมป้านออกไปนะครับ เพื่อที่จะเก็บหนัง และในส่วนนี้จะเก็บจะถูกหนังจะถูกเก็บออกไปด้วย นะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราลงเป็นมุมแหลมแบบนี้นะครับ ตรงด้านตรงส่วนนี้ ถ้ายังมีหนังอยู่จะไม่ถูกเก็บออกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อใช้ของมันแล้วก็คือว่าถ้ามีหนังตาตกเยอะนะครับ เราจะเลือกเป็นแบบรูปที่หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าหากหนังตาตกไม่เยอะ แล้วเราต้องการที่จะ ให้แผลเป็นมันสั้นๆ เขาเลือกเป็นการ save save แผลให้มันสั้นนิดหนึ่ง เราก็เลือกเป็นอันที่สองนะครับ เช่นเดียวกับหัวตา ถ้าหากว่าหัวตามีหนังตาตกเยอะ เราก็เลือกเป็นมุมป้านหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปเก็บมันนะครับ เราก็เลือกเป็นอันที่หนึ่งนะฮะ แต่ถ้าหากว่าหนังตาตกไม่เยอะนะครับ แล้วเราไม่อยากให้แผลมันยาว เราก็เลือกเป็นอันที่สองนะครับ ในเคสนี้เนี่ยนะฮะ ในกรณีอย่างที่บอกว่าถ้ามีหนังตาตกเยอะนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ ก็คือว่าให้เป็นมุมป้านด้านหางตา ส่วนด้านหัวตาเนี่ยมันตกไม่ค่อยเยอะเราก็อย่าไปเก็บเยอะนะครับอย่างเช่นตรงส่วนนี้อย่างที่หัวอย่างที่บอกว่าหัวตาตรงเนี้ยกับข้างบนเนี่ยหัวตาเป็นส่วนที่ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปให้แผลมันยาวมากนะครับส่วนตรงหัวตาตรงหางตาเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีหนังตาตกเยอะที่หนึ่งเพราะฉะนั้นควรที่จะ ยืดหรือว่าเขาเรียกเป็นการกรีดยาวยกหางหงขึ้นไปเพื่อเป็นการเก็บหนังตาในส่วนนี้ออกไปด้วย ก็วันนี้ก็ขอเล่าให้ฟังสรุปคร่าวๆแค่นี้นะครับขอบคุณครับ